สวนขนมอบ อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat นะ กับทีมที่ผมเนี่ยภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยผมคิดแล้วว่าน่าจะดี เพราะว่ามันครอบคลุม จะมีตัวแท้งคือพี่โมฮอคมีแมวดึงดึงสองชีวิตช่วยกันแท้งมีแมวซาลา มีแคนแคนตัวจ่าย damage มีบาล็อกจ่าย damage แล้วก็จะมีตัวนี้แมวพาลาดินที่จะมีการ critical ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถหาเงินได้ ซึ่งแมวพาลาดินเนี่ยถ้าเกิดว่า critical นะตัวเหล็กที่แบบเลือดเยอะๆเนี่ยมีโอกาสที่จะตายเว้ย มันดีกว่าแมวไต้ฝุ่นตรงที่แบบแมวไต้ฝุ่นอ่ะถึงแม้จะขี้บ่อยแต่ว่า damage เบา และก็ดีกว่าซากุระ ถึงแม้ว่าซากุระจะขี้แรงแต่ว่าไม่ค่อยติดขี้อ่ะแมวพาลาดินสำหรับผมเนี่ยก็เลยมองว่าโอเคแล้วแหละ ใส่มาในทีมน่าจะโอเค แล้วก็ตัวนี้เลยอีสตัวเนี้ยครอบคลุมหมดทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็น zombie killer จอโล่จอ barrier ไม่โดนพิษ ไม่โดน wave ไม่โดน surge ไม่โดน warp คือแบบครอบคลุมแล้วอ่ะ แล้วก็จะมีเฮดิสตัวแท้ง แล้วก็จะมีปีกคู่ของผมนะ เจแล้วก็แคลรี่ เป็นปีกคู่ที่จะทำให้ผมโบยบินในวันนี้เว้ย โอเค ส่งบาล็อกมา ด่านนี้ผมจะเจอตัวเทวดาหนักมากนะ ส่งแคลรี่ไปก่อนเลย แล้วก็ตามมาด้วยเฮดิสนะ เราจะต้องจบ map Uncanny กันซึ่งเป็นอัปเดตล่าสุดนะ ถ้ามีอัปเดตมาใหม่ก็ค่อยมาเล่นกันใหม่แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็คือ map นี้ละ และในด่านนี้ผมเจอตัวละครใหม่นั่นก็คือ นกกระจอกเทศเอเลี่ยน กระจอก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 ใครกระจอกกูไม่ได้กระจอกกูกาก เออเหมือนว่าความหมายมันจะไม่ต่างกันนะ จะไหวไหม โอ้ยเกือบจะแตกแล้วเชียว ดีนะที่แบบมีเชมิตามาอยู่อันนี้คือแบบผมว่าผมก็จัดเต็มแล้วนะ ทำไมเหมือนมันจะไม่ไหววะอิสมา ได้อยู่มั้ง ได้แหละ ได้แหละ ได้ละ โอเค มั่นใจในทีมครอบคลุมของผมสิทุกคน แค่นกกระจอกเทศกระจอกกีกี้น่ะ รอบเดียวผมก็ชนะได้แล้วเว้ย มั่นใจในตัวผมส่งแคลรี่ไปเลย แล้วก็มาเลยนะ พาลาดิน พาลาดินโชว์ critical หน่อยเร็วพาลาดิน เออ สุดยอดไปเลยนะ พาลาดินระยะตีมึงใกล้ไปไหมอะ เดินเข้าไปหาแบบเรียบร้อย เดินเข้าไปหานกกระจอกเทศเฉย เออ เหมือนว่าพาลาดินก็จะมีข้อเสียนะเนี่ย ระยะตีแบบสู้นกกระจอกเทศไม่ได้เลย โอเค จังหวะนี้ก็ได้ตบบ้านแล้ว เป็นไงอะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผมก็สามารถทลายบ้านศัตรูได้ นกกระจอกเทศเอเลี่ยน ผู้บัญชาการออสโตมีดา ตัวเอเลี่ยนที่จะตี warp แล้วก็ตี area ผู้บุกรุกจากโลกอันห่างไกลโพ้นติดอยู่บนโลกหลังจากการก่อกบฏของลูกเรือ ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไม่หยุดโดยหวังว่าสักวันจะมีเรือมาช่วยชีวิต โอ้โห ชีวิตเจ้านกตัวนี้ช่างน่าเศร้า หน้าผาทีรามิสุ ด่านนี้นั้นผมจะเจอหมานักปาช ไอ้เจ้าตัวนี้ชอบปาช หน้าเค้กกู มึงจะต้องโดนดีไอ้เจ้าหมานักปาช เฮ้ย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 เอาหมาไม่ลง เออ ใครเขาจะเอาหมาลงล่ะ เดี๋ยวนะนี่กูจะสื่ออะไรแล้วในจังหวะนี้เหมือนว่าจะเจอแบบไซโคนเทวดาที่แบบพุ่งมาเร็วตีเร็วเหลือเกินนะเอาแพ้เฉย เฮ้ยไม่นะทีมครอบคลุมกูอีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมแบบประมาทไปหน่อย ผมควรจะส่งบาล็อกมาก่อนไว้เนี่ยเป็นไงอะพอส่งบาล็อกมาปุ๊บบอกเลยชีวิตเล่นง่ายขึ้นเยอะนะนีโอไปหนึ่งรอบโอเค บาล็อกจ๋าอย่าแตกก็พอแล้วก็จังหวะนี้จะมีเฮดิสคอยแทงให้บาล็อกแล้วก็ส่งบาล็อกไปรัวๆนะบาล็อกตัวที่หนึ่งแตกไปตัวแรกผ่านไปตัวสองตัวสามค่อยๆผ่านมาหลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินทางมาจนถึงวันนี้นีโอไปหนึ่งรอบนี่กูพูดอะไรไปบ้าบอเหลือเกินโอเค เจอปลาหมึกเทวดาถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าระยะจะไกลกว่าเจมิตามะใช่ไหม ใช่ปะไม่ใช่หรือว่าใช่เอ๊ะช่างมันเอาล่ะจังหวะนี้นะส่งพาลาดินมาเลยนะอย่างน้อยถ้าเกิดว่า critical ก็ได้จ่าย damage ประมาณ สองหมื่น อ่าคีไปแล้วนะดอกที่หนึ่งเป็นไงอ่ะส่งปุ๊บคีปั๊บแล้วก็พาลาดินจ๋า คีไปอีกหนึ่งรอบนะอย่างเถื่อนอย่างตึงนี่สินะบาลานุภาพของการใช้สมอง เมื่อผมจัดทีมมาแบบครอบคลุม everything จริงกับเบล ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในการคำนวณนี่คือทีมที่ดีที่สุดที่ผมจัดมาแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์ศัตรูกีกี้ไปอย่างไม่ยากเย็น หลังๆนี้กูรู้สึกว่ากูเล่นนานขึ้นนะแต่ละด่าน แต่ละด่านแม่งตึงแต่เผอิญว่าผมนะตึงกว่าเนินเขาสำปะหลังในด่านนี้ผมจะเจอตัวซอมบี้และก็ตัวสีดำเอาแหละมั่นใจในทีมครอบคลุมของผมสิเป็นไงเล่าอีสนักเต้นนะไม่ใช่อีสหญิงผู้โศกเศร้านะนีโอไปหนึ่งรอบแล้วบ้าดาพี่หมีห้องปี๊บมุดดินไปแล้วแล้วมันก็โผล่ขึ้นมางานอาจจะเข้า ทำอย่างไรดีเอ่อ ไม่ไหวซะมั้ง ไม่ไหวละไม่ไหว ขอลองอีกรอบหนึ่งสำหรับแมวพาลาดินนะจริงๆแล้วจะมี skill zombie killer เออสำหรับในรอบนี้ผมจะเปิด max เปิด sniper เปิดทุกอย่างแบบจัดเต็มนะ มาดูซิว่าจะไหวไหมต่อมาเอาเป็นตัวอะไรเฮดิสแล้วกันเนาะนีโอหนึ่งทีมั่นใจในทีมครอบคลุมของผมสิทุกคนเอ้าพาลาดินแตกไปแล้วบ้าบอพาลาดิน สองพันสองร้อยห้าสิบ ส่งพาลาดินลงสู่สนาม โอเคแล้วก็มาเลยนะอีสจะไหวไหมไหวสิไหวไหวมั่นใจในทีมผมสิทุกคน ไม่ไหวอะยอมแพ้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บเป่าตุงไปสองทีแล้วก็ปล่อยแคนแคนมาแคนแคนฟาดแล้วแคนแคนหาเงินมาโอเค แล้วก็ส่งซากุระมาเลย รอบนี้แหละมั่นใจในตัวผมศรัทธาในตัวผมนะ ตัวต่อไปเอาเป็นตัวอะไรเดีย เออเออเออเจมิตามะแล้วกัน อย่างน้อยก็เอาเจมายืนแทงให้ถึกให้ตึง และก็ส่งเรือรบหมีข้างทีเด็ดในการปราบตัวซอมบี้นะ และก็นีโอไปหนึ่งรอบ โอเคโผล่หน้าขึ้นมาไอ้เจ้าหมี หมีอย่างแกน่ะอย่าคิดว่าจะหลุดพ้นเรดาร์การตรวจหาหมีของฉันนะ ฉันคือชายที่หาหมีเก่งที่สุดในโลก
เออนุชกูว่ามึงหมายถึงคนละหมีนะนุช
หมีเดียวกันเนี่ยแหละ เรียบร้อย จิตใจกูออกจะเป็นคนดี ใครที่คิดว่าเป็นหมีอย่างอื่นเนี่ยคือแบบจิตใจอกุศลนะ คนอย่างผมเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรม แล้วก็นีโอไปหนึ่งรอบนะ เป็นไงอ่ะ เจอทีมปราบหมีเข้าไป เอ้ย เจอทีมปราบซอมบี้เข้าไป ซอมบี้ถึงกับแบบยอมซีโรราบ และในจังหวะนี้ก็ได้ตบบ้านเขานะนีโอไปหนึ่งที โอเค ด่านที่ว่าตึงเจอผมจัดทีมมาแบบชาญฉลาดบอกเลย ไม่มีใครสามารถหยุดผมได้ ได้มา ห้าแสน เอาแหละด่านนี้ผมจะต้องเฉิดฉาย มั่นใจในตัวพาลาดินสิ อัตราคีแกคือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะพาลาดิน เพราะว่าอัพ talent แบบ critical มา อัตราคีแกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าเนี่ย เออ โอ้โห กว่าจะ critical ได้ เอาเร็วพาลาดิน เอ้ย อะไรวะ ขนาดแบบอัตราคีแบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไม่ค่อยจะติดเลย เออ เป็นไงอะเมื่อกี้อุงอุงโดนเข้าไปหนึ่งดอกบอกเลย อุงอุงจะต้องแตกพ่าย เร็วๆพาลาดิน ด่านนี้นายจะต้องเฉิดฉาย เฉิดฉายตรงไหนวะเฮ้ย มาน้ำเทวดาเหมือนว่ามันจะปล่อยอะไรมาก็ไม่รู้ ปล่อยดาว ตัวต่อไปเดี๋ยวจะเอาเป็นเจมิตามะก่อน เพราะว่าตัวเหล็กเนี่ยมันน่าปวดหัวเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะรอปล่อยพาลาดินรัวๆ ไม่ดิตัวต่อไปเอาเป็นแคลรี่แล้วกัน โอเค คีไปหนึ่งดอกนะบอกเลย อีกหนึ่งดอกนะเป็นไงอะทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณเว้ย ตอนนี้ส่งแคลรี่มาเรียบร้อยนะ ใจเย็นๆ แล้วก็พาลาดินไปเลย มั่นใจในตัวผมศรัทธาในดวงของผมสิ ถ้าผมดวงดีรอบนี้ผมก็คงจะชนะ เออ เป็นไงเอ้า อุงอุงถึงก็แตกนะ พาลาดินเฉิดฉาย จักรวาลกำลังอวยพรให้ผมอยู่ โอ้โห และด่านนี้แม่งเจอตัวเหล็กอย่างเยอะ นี่มันคือการทดสอบทีมที่ดีที่สุดของผมเลยนี่หว่า ว่าทีมที่ผมใช้สมองจัดมาเนี่ยจะดีจริงและเล่นได้จริงหรือเปล่า และพาลาดินแม่งปล่อยได้รัวๆนะ และคีบไปอีกหนึ่งที อย่างเถื่อนอย่างตึง น่าจะไหวอยู่มั้ง พาลาดินยังไม่แตกเร็วๆพาลาดิน ไม่เคลียร์พาลาดินน่ะ เดี๋ยวรอพาลาดิน cooldown เสร็จแป๊บเดียว ยื้อเอาไว้ถึกๆเอาไว้ ตึงๆเอาไว้ จะไหวหรือเปล่า พาลาดินมาเพิ่ม เดี๋ยวตัวต่อไปส่งแคลรี่ แคลรี่มาเลย สวย พาลาดินตี critical ไปอย่างเถื่อนอย่างตึง แคลรี่ knockback ไปนีโอหนึ่งที แล้วก็พาลาดินฟาดไปอีกหนึ่งทีนะ ส่งเฮดิสมาก่อนแล้วก็ตามมาด้วยเจมิตามะ เป็นอย่างไงอะพาลาดินแม่งอย่างเถื่อนทีมนี้คือทีมที่ดีที่สุดของผมแล้วเนี่ย ขนาดด่านนี้คือเจอตัวเหล็กมาแบบไม่หยุดนะและเจออุ๋งอุ๋งด้วยอุ๋งอุ๋งเป็นตัวที่เลือดเยอะแต่ว่าพาลาดินเอาอยู่สุสานฟัดคืออะไรก็ไม่รู้ด่านนี้เจอตัวอากุเอาล่ะทุกคนมั่นใจในทีมที่ดีที่สุดของผมสิ จะได้ปล่อยหรือเปล่าอิสถ้าได้ปล่อยอิสก็น่าจะได้เจาะโล่ซึ่งในตอนนี้ปีศาจแตกไปเรียบร้อยนะส่งเจมิตามะก่อนละกันเพื่อความชัวร์นีโอหนึ่งทีเจอตัวสีขาวนะส่งเฮดิสมาด่านนี้เจอปีศาจสีแดงตัวจิ๋วเรียกว่าสีแดงได้ไหมทั้งที่มันก็คือสีส้มอิสมาเพิ่มนะเอาล่ะจังหวะนี้อิสจะต้องได้เจาะ barrier แมวของฉันจะต้องได้กินอิ่มนอนอุ่นได้แหละได้แหละได้อยู่ส่งพาลาดินมาเลยยื้อเอาไว้ถึกเอาไว้ตึงเอาไว้บาล็อกมาแล้วก็รอปล่อยเฮดิส นีโอหนึ่งทีตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินนะจะปล่อยบาล็อกยังไม่มีมีแล้วนีโอหนึ่งทีถ้าบาล็อกหวดได้สักตัวหนึ่งก็น่าจะจบส่งแคลลี่มาก่อนเลยเพื่อความชัวร์ จริงๆควรจะส่งเจมิตามะเนาะแต่ว่าแคลลี่ดีกว่า เจมิตามะมันแพ้สีขาว แคลลี่ก็แพ้ พูดเหมือนแคลลี่ไม่แพ้เนาะนีโอหนึ่งทีแล้วก็เจมิตามะมาเรียบร้อยนะทรงอย่างนี้บอกเลยชนะด้วยประสบการณ์การเล่นเกมนี้มามากกว่า สี่พัน ล้านปีผมวนลูปแล้วก็ใช้ชีวิตมามากกว่า สี่พัน ครั้งทำให้ผมรู้ว่าอย่างไงทรงนี้ผมก็จะชนะเว้ยมั่นใจในตัวผมศรัทธาในตัวผมที่ไทม์ไลน์นี้เถื่อนขนาดนี้สิ และในจังหวะนี้ก็ได้ตีบ้านนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ